วิธีรีเซ็ตหน้าจอ DKD 061 TFT จอสีรุ่นใหม่ ให้เปิดไฟหน้า ก่อนที่เปิดสวิตช์กุญแจ เปิดไฟสูงเอาไว้ก่อนที่จะเปิดสวิตช์กุญแจ แล้วทำการเปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจ แล้วรีบกดปุ่มซ้ายอย่างรวดเร็วแล้วตามด้วยปุ่มขวา ก็จะขึ้นเซตหน้าจอตัวนี้ได้ นี่นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ให้เซต เวลากดปุ่มซ้าย ก็มีการเซต แบตสีแดงตรงนี้ก็เซตโวลต์ แบตเต็มของเรา แบตเราเต็มแล้วขึ้นเท่าไหร่เราก็ตั้งค่าไปตอนนี้80พอดีละ กดซ้ายค้างไว้ ก็จะมากระพริบที่แบตตัวล่างใช้งานจริง อันนี้อันแรกคือแบตเต็มเหมือนกัน ก็จะให้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ กดซ้ายค้างไว้ ก็จะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆ กดซ้ายค้างไว้คือการยืนยัน ก็ไปอยู่ที่อันนี้ ก็คือ ระดับแบตที่ต่ำที่สุดที่เขาจะเตือนให้ที่ขีดแดง อยู่ที่เราตั้งนะ เราตั้งไว้ ก็ประมาณนี้แหละครับ60 63 64ต่อไปตัวนี้คือรอบล้อรวมยาง เพื่อเอามาใช้ในการ วัดความเร็ว ต้องไปวัดที่ยางก่อน กดหนึ่งทีเล็กๆ ก็จะเป็น อีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่ง ทีนี้จะขึ้นลงทีละ 10เมื่อกี้50มันเร็วกว่า GPS ไปนิดนึง พอแค่40พอ เดี๋ยวไปลองใหม่ กดซ้ายยืนยัน ตรงนี้ตั้งโพแพรว่า ล้อเรามีกี่โพก็ใส่เข้าไป แล้วก็กดซ้ายยืนยัน กลับสู่หน้าจอปกติ เป็นอันเสร็จ